ได้
สวัสดีค่ะพี่น้องสวัสดีตอนเช้าๆค่ะ
อำเภอเครื่องนอกเครื่องในเอออำเภอเครื่องใน
วันนี้ป้าแอมจะพาพี่พาน้องเข้าป่า
เป็นนั่นอีหลีได้ มันบ่ได้แม่นเมือง
พี่น้องเข้าป่าเข้าป่าไปเบิ่งกับป้าแอมเด้อจ้าป้าแอมสิพาเข้าป่าจ้ามื้อนี้
จังหวัดไปเบิ่งในป้ายวัดบ่แม่นอำเภอ บ่แม่นเขตอันอำนาจได
นี่นะ
อันนี้
ทางไปนานะนี่เทคอนกรีตนี่
เร็วแล้วบริทางแดงต่างระดับเลยนะ แม่วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศนะ
วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศนะมาหนีจากน้ำโขงแล้วนะ
เข้าป่า ลงโคกของนานะนี่ดิอันลำมันเขาซ้ำไว้นี่เบิดเลยเด้
โอ้ย
น่ะเรือโอ้ยพอดีเอาขึ้นรถนี่น่ะสามจุก สี่จุก
เขาขายได้หน่อยก็มาขายอ่ะ หลังข้างหลังมันเขาก็มีคือจังอันนี้เนาะเขาลูกเนาะ
เขาลูก เขาลูกแบบว่าเวลาฝนตกมามันจะบ่เจินลงมันละเลือดจังแต่อันนั้น
อันนี้มันมีรถโอ้ยเขานั่งในดากรถเสีย
อัน
โอ้ย
เขานั่งด่ารถเสียบนั่นแหละจังว่ามันหลูไปค่ะ
อุ้ย วิวสวยมากเลยจ้ะ แล้วไปยังเท่าอันนั้นแต่เสาเถอะ
แล้วมาถามมัน
เขาบอกอยู่ว่ามัน
บรรยากาศข้างทางจ้าพี่น้อง
อันนี้แล้ว อันที่ว่า
มีแต่ต้นไม้งามๆบรรยากาศเด้อพี่น้องเด้อพุ่นน่ะ
เขาว่าเฮ็ดโกเขาจะเอามัน
เป็นตาสะออนคัก ออนซ่อนบรรยากาศเด้จ้าพี่น้องขึ้นฮอดบ้านบ่น้อผู้อยู่ทางต่างประเทศ
สะอ่อนเด้ เจ๋เอ้ย สะอ่อนงัวเด้พุ่นนะ
พี่น้องเบิ่งดูจ้าแม่งหยังอันนี้
ปลาก็มีนะ มึงในเฮ้อลูกกบลูกเขียดได้เฮ้ย
สิได้
นะนะนะ
เออแม่นข้ามเจ๋
ลูกกบได้นี่ไม่แม่นลูกเขียดได้
มีหอยแมงตับเต่า ปโลปเล่ขึ้นมานะยาย สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ป้าแอมมาเก็บผักกูดป่าใหม่เนาะจ้ะเนาะ มาถึงป่าผักกูดเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะไปลุยดูว่าในป่า มีอย่างแน่เนาะค่ะในป่าผักกูดนี่เนาะ สดชื่นมากค่ะพี่น้องดูสิ ดีต่อใจมากเลย เขียวสะอุ่มไปหมดเลย เดี๋ยวมาดูกับป้าแอมจ้ะเดี๋ยวป้าแอมสิ ให้เบิง ว่าในป่านี่มีอย่างแน่เนาะจ้ะเนาะนอกจากผักกูดแล้วมีอย่างแน่นะจ๊ะ ไปดูด้วยกันค่ะ อยู่ไหนกันหมดแล้ว นี่เจกายไปเลยบ่มองนี่เฮ้ย โอ้กายเลยเฮ้ยมองนี่
ไปเอาข้างใน ปลากว้าง
คือมีแต่โทรศัพท์นำแท้เฮ้ย โอ้ย สวยมากเลยจ้ะพี่น้อง จะหยอนงามงาม อันนี้คือผักกูดขี้ป่าเด้อจ้ะพี่น้องกินได้คือกันจ้ะ กินกับป่นกับลาบเนาะจ้ะเนาะ งามงามพี่น้องมึงแน่พุ่นน่ะ สะอ่อนสะอ่อนมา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  มาเก็บกับป้าแอมเด้อจ้ะเด้อบัดนี้ หลายขนาดเลยพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะแต่หยอดใหญ่ๆยาวๆโคโลดเคเลดอยู่ ต้นหยังนี่พี่น้องว่า ต้นอะไรคะ ดูสิคะ หมากมันขาวๆเต็มต้นอยู่พี่น้อง นี่ดูใกล้ๆ อะไรคะ มาเบิงป้าแอมสิซิมให้เบิงพี่น้อง นี่คือหมากขะเม็กเด้อพี่น้องเด้อหมากขะเม็ก แสบคือหอดเป็นยังหน่อยแล้วดามักสมิก แสบพี่น้อง
ป๊าดพี่น้องงามงามคักพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งแหน่พี่น่ะ งามบ่พี่น้องงามบ่นี่โอ้ยงามงามเก็บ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  อันน้อยๆมันก็ป้าไว้ให้มันใหญ่ก่อนจั่งมาเอาใหม่เนาะพี่น้องเนาะนี่หลายหลาย จักสิเอาอันใดมีแต่งามๆพี่น้องเอ้ยพู้นน่ะเอาหมดป้าแอม เอาหมด บ่ว่าบานบ่ว่าบ่บานเอาเบิดเลย เลือกเอาอันงามๆพี่น้องเบิ่งแหน่หั้นน่ะ ป้าแอมจักหอมกลิ่นหยังพี่น้องกลิ่นหอมคือใบเตยหอมอ่อนๆหอมแบบ มีแรงมีแรงพี่น้องจักหอมแนวใด กลิ่นหอมนี้มันมาจากธรรมชาติ หอมอีหลีพี่น้องหอมอยู่หุยหุยอยู่ สดชื่นอีหลี ตอนนี้ป้าแอมหลงกับหมู่เด้อพี่น้องเด้อจักหมู่ไปทางใดเบิดป้าแอมหลงอยู่ในหม้องป่านี่ผู้เดียวพี่น้องเอ้ยออกยังบ่ได้อยู่ นำอ้อมอยู่บัดนี้จักสิหาทางออกก่อนพี่น้อง หลงอยู่ในป่านี่บ่ค่อยมีคนเข้ามาบ่หม้องนี้ หลายหลายนี่ จักหอมหยังพี่น้องหอมหอมอ่อนๆอยู่ป้าแอมหอมตลอดเลย กลิ่นนางฟ้าบ่เนาะ กลิ่นนางฟ้าบ่คือหอมแท้ หอมหุยๆอยู่ ยังบ่ทันได้ออกได้พี่น้องยังอยู่ในป่าผู้เดียวอยู่เดะนี่ยังอยู่ในดอนนี่อยู่ เก็บซะก่อนพี่น้องเก็บซะก่อนเดี๋ยวสิไปเอิ้นหาหมู่จ้ะ
งามงามพี่น้องเอ๋ย มีผักน้ำด้วยนะคะ นี่ผักน้ำนะคะ ไปเก็บต่อจ้า นี่ <laughs> สวยงามมากเลยนะจ๊ะ ดูซิดูซิ มีบ่ผักหนามทั้งลุมนะเฮ้ย ยายน้อยข้างล่างนี่ผักหนาม ขึ้นไปยัง <laughs>
มันอ่อนซ้อนเด้
เธอขึ้นไปตรงนั้นนะมันสูงเหรอมันเป็นต้นไม้เหรอ
สวยไหมมันเป็นโพน
โอ้เหรอ งามมากเลย
มันเป็นโพนนะ
คือสิมีแต่หยอดใหญ่ๆเนาะ
โอ้ยนี่ไง
โอ้ยสะอ่อนเด้ สันมีความสุขมากแฮปปี้มากเลยนี่ เหนื่อยก็ไม่เหนื่อย เหนื่อยก็ไม่เหนื่อยเลยแบบว่ามันมีความสุข มาขึ้นรถขาสั้นยอกๆเบย ชอบเหรอ เดี๋ยวฉันเก็บก่อน
งามคักพี่น้องงามงามงามแถเบิ่งแหน่เบิ่งแหน่จะอ่อนดิ คลิปนี้กาพ่อแค่นี้ก่อนเด้อพี่น้องพอกันอีกคลิปหน้ายังอยู่ในป่านะคะ ยังไม่จบทริปนะจ๊ะ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้แบบนี้ด้วยจ้า เพราะว่ามันยาวโพดพี่น้องมันยาวโพดเดี๋ยวป้าแอมสิต่อให้อีกคลิป2เนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวมาเก็บกับป้าแอมเดี๋ยวคลิป2จะมีอะไรมาให้ดูอีกรอชมต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ